รักที่ได้จากฉัน ใจที่ฉันเคยให้ เอาไว้ที่เธอได้ไหม ขอบคุณครับ แม่อ้อยขอบคุณปาวันด้วยนะครับ แม่เมื่อกี้ผมไปไลฟ์สดกับสาวมา แล้วผมก็แพ้สาวไปแล้วด้วยอ่ะ เพราะว่า แพ้สาวเพราะว่า เฮียเบิ้ลน่ะแหละ ให้ผมแบกคนเดียวเลย แล้วเฮียเบิ้ลก็ ไม่มีของขวัญใช่ไหมล่ะ ผมมีของขวัญเยอะๆแต่สู้เขาไม่ได้เมื่อกี้ ก็เลยแพ้เขาเลย ก็เลยออกมาเลย ผมก็เลยบอกว่า แม่อ้อยผมยังไม่ตื่นเฉยๆนะ ถ้าแม่อ้อยตื่นแล้วเดี๋ยว ไม่เล่นละ ถ้าสมมติแม่อ้อยตื่นปุ๊บไม่เล่นละ อาการโอเคขึ้นแล้วครับ ขยับปากได้ที่แรกมาวันแรกแบบ วันแรกที่ทำเสร็จเลยมันมันก็จะมีเลือดออกตาม ตามแผลที่ที่เราผ่าใช่ปะ แต่ พอนอนผ่านไปคืนนึงมันก็หาย เมื่อวานก็รอ ขยับพูดไม่ค่อยเยอะ กินมันบด ตื่นนอนกินมันบดตื่นนอน วันนี้ก็เลยอ้าปากพูดได้ แต่ก็น่าจะหายแล้วครับ
นายเลยโชคดีไม่โดนฉันยิง ฉันเกือบจะ เกือบจะอะไรนะ เกือบ คือยิงใครเพราะคิดว่าเขาเป็นซอมบี้ เพราะบิลเมเร่ตายแบบ
เออ
ว้าวเออคือคือคือใครเหรอไม่เคยแบบว่าไม่เคยเห็นรู้จักเลยคือแบบว่าอ๋ออ๋อนักแสดง มันน่าเศร้าอ่ะผมไม่ค่อยได้อ่านข่าวดาราเสียใจด้วยนะถ้าคุณรู้จักกับเขาถึงไม่รู้จักก็เสียใจยังไงก็เสียใจคือว่ามีคนอะไรแต่ว่าฟังดูมันเหมือนเรื่องแต่งเลย เรื่องจริงแค่สงสัยมัน
ต้องตัดไหมครับ ฝากงานแม่เจี๊ยบด้วยสิบเก้า สิบเก้านี้พบเจอกันครับ
เหมือนกันเลย
มีพี่ฟุกด้วย แล้วก็ฝากงานทุกๆงานเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานของพี่ๆวง On the Last On the Last หน้า เดือนนี้เดือนเดือนหน้าน่าจะงาน ค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะครับ เยอะกว่างานไปอีก สุดยอดมากงั้นก็ฝากไปให้กำลังใจพี่ๆวง On the Last ด้วย แล้วก็น้ำชาน่าจะกลับประมาณ เกือบ กลางเดือนสิ้นเดือนนี้ครับ ก็ฝากพวกเรา On the Last ในเวอร์ชัน ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ กับพวกเราด้วย เราก็จะทำทุกๆงานให้เต็มที่ แล้วก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่พวกเราจะทำได้ แล้วก็ ฝาก ส่งกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
The King ทุกคนจะมีเรื่องเล่า นายละมีไหม
คุณแม่ผมเนี่ยเคยพาไปดูเอลวิสตอนที่ผมยังเด็กเขามีบางอย่างลีลาท่าทางกับดนตรีเขา
สะโพกกับก้น
ก็มีงานวันนี้ด้วย On the Last แต่ตามจริงแบบผมจะดิสเครดิตน้องออฟสเตฟฟัสเพราะว่าออฟสเตฟัส มันเอารูปมันขึ้นคนเดียวครับ มันไม่เอารูปวงขึ้นไปด้วย ผมก็เลย ไปก็เลย ไปก็เลยส่งรูปวงไปให้แล้ว ส่งรูป โปรโมทของวงที่ไม่มีออฟสเตฟัสเข้าไป ก็เลยบอกให้วงโพสต์รูปนี้นะ รูปที่มีไม่ต้องมีน้องออฟ ก็ออฟตัดไอออฟออกไปเลย เพราะว่าออฟมันโปรโมทงานมันมันไม่มีรูปเรา ตามจริงออฟต้องขอบคุณเรานะ เพราะว่าเราให้ เราให้ออฟไปด้วยอ่ะ พวกออฟมาร์คโจอะไรพวกนี้ต้องขอบคุณเราแบบแบบว่า เออน้ำชาไม่อยู่นะ น้ำชาไม่อยู่เลยแบบเออให้ออฟมาก็ได้ ให้ออฟลองไปดู แล้วก็อาจจะเอามาร์คไปด้วยก็ได้ แต่โจไปกับคะแนนใช่ปะล่ะ โจก็เลยไม่ค่อยว่าง
อืม อยู่ๆฉัน
แต่ถ้าน้ำชามาปุ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวไอออฟไอมาร์คตกกระป๋องไปเลย
พูดเล่นเอาจริงนะ
นายรู้สึกยังไงไม่รู้แต่
ใช่
ฉันรู้สึกเรื่อง
แล้วก็เดี๋ยวแต่แต่ถ้าออฟแบบว่ามาขอร้องแบบพี่ผมขอให้เป็นงานด้วยนะครับหรือว่าให้มันอัพคลิปอะไรมาขออ่ะเดี๋ยวจะให้แปะไปกับน้ำชาเพื่อที่จะไป entertain คู่กัน เพราะว่าตอนนี้กำลังหานักร้องชายอีกหนึ่งคนเพื่อมาตีคู่กับน้ำชา แต่ถ้าไอออฟถ้าน้องออฟแล้วก็ น้องมาร์คทำตัวดีเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวไปจะให้แบบ เออไม่ใช่ไหมให้แบบมาเป็นนักร้องคู่กัน พูดเดี๋ยวคนบ้าก็ฟังเอาไปดราม่าอีกดราม่าไปเลยแม่ อย่าซีเรียส
จะต้องชอบที่นี่แน่ปลอดภัยสุดๆและทุกอย่างล้วนเป็นออร์แกนิกทั้งหมดเลย
โอ้เจ๋งชะมัดเลย
ก็ถือว่าเปิดโอกาสให้น้องๆทุกคน
หลอมเลยเหรอ
ใช่หลอมเลย เป็นพิธีเชิงสัญลักษณ์ลาก่อนความรุนแ
สวัสดีสันติภาพเอาเสร็จตรงนี้แล้วจะพาขึ้นดาดฟ้า คงชอบบันไดนะ
เฮ้ยแต่ไม่ต้องเอาดราม่าไปลงไอออฟนะทุกคน ถ้าใครเอาดราม่าไปลงไอออฟ ก็ไม่เป็นไร <laughs> เราเล่นก็อย่าไปดราม่ามันเยอะ เพราะว่า ให้น้องๆได้ไปงานกัน โอ้แจ็คกี้เขาลอยตัวแล้ว น้องแจ็คกี้นัทวุฒิอ่ะ จังคัก จังคักโปรดักชั่นไม่ใช่เหรอ เจ เค โปรดักชั่นไง ว่างๆพี่เหลือเพลงห้าเพลงมาถ่ายด้วยนะ เพราะว่าน่าจะจองคิวยากแล้วคิวทองช่วงนี้ จังคักโปรดักชั่นเขาแบบ เขาแบบ งานเยอะไงไหนว่าจะเป็นงานของแต่ละค่ายอีกไหนจะมาหายทองคำอีก
New Honda เอช อาร์ วี อี เอช อี วี Always Progress.
ก็ฝากน้องแจ็คกี้ด้วยนะครับ ปีหน้า โอ้ปีนี้แหละ พี่มีอีกสี่เพลง โอ้ยเหลืออีกห้าเพลง สี่เพลง ผมอยู่กรุงเทพมีอะไรเรียกได้ ย้ายมาอยู่กรุงเทพแล้วเหรอ โอ้จังคักมาย้ายมาอยู่กรุงเทพแล้ว
และเทคโนโลยีแลมโนคลีนช่วยขจัดคราบมันได้ดียิ่งขึ้น สะอาด
โอเค เดี๋ยวพี่มีอะไรเรียกใช้ เดี๋ยวใช้ไปซื้อน้ำแข็งให้พี่หน่อยสิ <laughs> เดี๋ยวเจอกันเจอกันพี่กุ้ยอยู่แถวนี้แหละ แถวทองหล่อ
อาจทำให้คุณสูญเสีย
อ๋อแจ็คกี้มาอยู่ไหทองคำแล้ว ยินดีด้วยยินดีกับแจ็คกี้ในทุกการเติบโตด้วย แล้วก็ยินดีกับ
สูญเสีย ทั้งหมดใน
พี่พูดเลยเนาะ พี่แบบ มันเป็นความภาพ เป็นความยินดี ไม่ว่าจะเป็นทางพี่แล้วก็ทางนุกเลย ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ พี่ก็ยินดีกับแจ็คกี้ในทุกๆเส้นทาง แล้วก็ยินดีกับ เจ้าตัวเล็กด้วย พี่ติดตามมันอยู่ตลอด พี่ติดตามแล้วก็คอยส่งกำลังใจให้กับน้องเสมอนะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็
ให้ทุก
ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างเลย เพราะพี่ก็ยินดีแล้วก็เคียงข้างเสมอนะครับ อาจจะไม่ได้ค่อย อาจจะไม่ได้ค่อยเจอกันบ่อย อาจจะไม่ได้ค่อยพูดกันเยอะแต่พี่ แต่พี่เป็นกำลังใจให้กับน้องแจ็คกี้เสมอ แจ็คกี้น้อยน่ารักมากครับ แล้วก็เป็นเด็กที่ ที่เวลาเราไปบ้านทีไรเราจะเจอน้องๆอยู่เสมอ เจอแจ็คกี้น้อย
ตีสองครึ่งถึงตีสามครึ่งของวันถัดไป
ถือว่าเป็น เป็นเรื่องที่น่ายินดี แล้วก็เป็นอีกหนึ่งการเติบโตของแจ็คกี้ มันทำให้เราได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่างว่า แจ็คกี้เขาโตขึ้น แล้วเขาเขาก็มีความรับผิดชอบ มากมากขึ้นมาก จากเป็นเด็กหัวหลินหัวกระโปกอยู่ด้วยกัน แต่ก่อนจนตอนนี้เขาเป็นผู้นำ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำครอบครัว แล้วก็ผู้นำทีมงานของเขาทุกคนเก่งขึ้นมากๆเลยนะครับ ปังๆนะครับแจ็คกี้ขอให้ปีนี้แจ็คกี้เป็นปีทองนะครับ
วันจันทร์ถึงอาทิตย์ทางช่อง True for You
ต้อนรับปีใหม่ ความมันเร้าใจในกีฬาเด่นมกราคม พรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลพบแมนยูไนเต็ด
ใช่แจ็คกี้น้อยแจ็คกี้น้อย แม่เบล แม่เบลสวัสดีครับแม่เบลสวัสดีครับสิบเอ็ดนี้พบเจอกันแน่นอนนะจ๊ะแม่
พรีเมียร์ฟุตบอลสอง
ฝากด้วยนะจ๊ะสิบเอ็ดนี้ก็แผลน่าจะหายเสร็จพอดีเดี๋ยวจะไป เอ่อไป drink หลังเวทีกับแม่นะครับ ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวทั้งสองวันเลยนะครับเพราะว่าผมจะไปงานฟรีไม่มีเงินซื้อบัตร วี ไอ พี ครับ
เทนนิสแกรนด์สแลมออสเตรเลียนโอเพนเริ่มวันอาทิตย์ สิบสองมกราคม
เดี๋ยวผม
เจ็ดนาฬิกา
เดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับสิบเอ็ด สิบสองนี้ที่ห้วยไร่อีลีน่า
ศูนย์แปด สมัครทรูวิชั่นส์นาวแม็ก
ไปงานฟรี
หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท
แบบ ขอบัตรเข้างานฟรีอะครับ ผมอยากไปนั่งอยู่
บันเทิงสุด
ข้างหน้าด้วย
ดังทั่วเอเชียจาก ไอ ซี อี และ วี ที วี ที่แอปพลิเคชันใหม่ True Vision Now
ใช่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  ไม่เห็นคอมเมนต์แม่เบลเลย
เงาสวย ผมด้านก็เพิ่มแสง ให้ผมเงาสวยไม่ต้องไปทัชใหม่โดฟไฮยาลูรอนและเคราติน
ผมติดตามแล้วก็ดู ทุกๆคอนเทนต์ของแม่เลยนะครับ
เงาฉ่ำตลอดปลายใหม่โดฟไฮยาเคราตินไทย
โอ๊ย หัวเราะเยอะไม่ได้ครับแม่เพราะว่าเพิ่งไปทำฟันมา
เซเว่นอีเลฟเว่นบัตเตอร์แบร์เพื่อนที่หิวใจ
สวัสดีทุกคน ห้าพันสี่ร้อย ท่านด้วยครับ ทีมแอดร้อยล้านก็เข้ามาเหรอเนี่ย
ตื่นได้แล้วน้องบรูซเวย์ของพี่เออ now or never
แล้วก็ฝากงานด้วยนะครับ ถือว่าเป็นงานแรกของปีคืองานห้วยไร่อีน่าพบเจอกันกับ
เสียงอะไรวะ
ในช่วงของนุกปายแล้วก็คุณเบิ้ลปทุมราชที่ผมขึ้นไลฟ์ไปด้วยเมื่อกี้ เป็นเฮียที่สุดหล่อ
ไม่ไม่ไม่นะไม่จริง มันจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้
แม่ฮาน่ามาเหรอ สวัสดีครับแม่ฮาน่าสวัสดีครับแม่ฮาน่าฝากความคิดถึง แล้วก็ Happy New Year ด้วยนะครับแม่ขอให้ปีนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้แฮร์ริสอยู่คู่คนไทยไปนานๆนะครับ ทุกวันนี้ผมก็ยังใช้ยาสระผมแฮร์ริสอยู่เหมือนเดิมนะ
แปลกจังตอนที่ฉันเข้ามาจอดไม่เห็นมีใครบอกว่านี่เป็นทางเข้าของนาย
จริงๆนี่ทางเข้าบ้านฉัน
คิดถึงแม่ฮาน่าเหมือนกันนะครับว่างๆเดี๋ยวพบเจอกันแน่นอนครับ
เวลาฉันมาที่นี่ฉันจะเข้ามาเสียบว่ะเผอิญทางที่แกเคยเข้าฉันเสียบอยู่
ถ้ายังปากดี
หน้าน้องเปลี่ยนไปเพราะว่าน้องยิ้มไม่ค่อยได้ยิ้มไม่ค่อยออกเท่าไหร่
ฉัน
เหมือนว่าเขาไม่ได้คุยกันเรื่องที่จอดรถนะเนี่ย
ใช่น่าจะอย่างอื่น
พอใจหรือยังล่ะอดด้วยกันทั้งคู่
รู้สึกไหมว่าว่าเขาสองคนเหมือนเออ
ใช่รักและคิดถึงทุกๆคนครับ
เนี่ย
นี่กดเลือกอีกคนลุกเลย
เหมือนกระจกหลอนในบ้านผี
จอดรถซ้อนคันไม่ก็จอดรถผิดแนว คงไม่โดนใบสั่ง
มาไลฟ์กับแม่บ้างนะได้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 ครับแม่รักและคิดถึงแม่นะครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะเห็นช่วงนี้เที่ยวบ่อยมากๆเลย
สวัสดีทุกคน
ถึงอะไร
นี่อาบูเคอร์กี้สวัสดีครับ
ไงฉันเออโคลัมบัสโอ้เยี่ยมเลย เออ เออ
เจอกันสิบเก้าเจอกันครับเจอกันทุกๆคนนะ
นี่ด้วย
อย่าเยอะค่ะบอย
ขอโทษด้วยนะเรื่องรถคันเก่า
แล้วแต่อยากจะบอกว่า เตรียมรับเหตุไม่คาดคิด หนึ่งในบัญญัติของผมเลย โอ้ บัญญัติเหรอ ใช่ มันเหมือนแนวทางเพื่อเอาชีวิตรอดมีหลายข้อเลย
อ่าเดือนนี้น่าจะมีงานแทรกเข้ามานะครับทุกคน
มากเลย
ยังไงก็ฝาก
คิดอยู่นานเลยนะ มีกฎนะ
ติดตาม ในแฟนเพจของเราด้วยนะครับ
ทุกอย่างเละ ขอบคุณ
ไปร้านสระผมให้ละเดี๋ยวผมจะไปตัดผมอยู่
อะไรอ่ะเดี๋ยวจะหาว่า คุยเรื่องตัวเอง
เพราะว่าทีแรกว่าจะตัดตั้งแต่ต้นปี แต่ต้นปีแบบ
ห้ามอ้วน
เขาห้ามตัดผม
ห้ามอ้วนไม่ได้นี่อันนะ
ไม่ได้ตั้งใจหัวเราะแต่ว่ามันเออออกกำลังกายให้ฟิตเสมอเป็นข้อ ยี่สิบเก้า ของเขา แปลว่าเขามีตั้ง ยี่สิบแปด ข้อที่พิจารณาแล้วว่าสำคัญกว่า อย่างเช่นว่าอย่างว่าไงนะข้อเด็ดของนายอ่ะอ๋อข้อ สิบสอง ทั้งโลกคือห้องส้วมก็คือควักออกมาได้ทุกที่ที่ปวดจัดไปเลยมาได้ทุกที่ที่ปวดเลยเหรอฟังดูไม่มีมารยาทเลยว่ะ
พุ่งเลยนะ ใช่คำว่าควักมันสำหรับผู้ชายผู้หญิงคงใช้คำว่าเปิด ก็แล้วแต่ของผมให้ระวังห้องน้ำ
โคตรเท่
โอ้ไม่คือให้ระวังเวลาเข้าไป
พี่เจิดลูกพระเจ้า น้ำตาฝากความคิดถึงฝากความคิดถึงให้กับทุกคนนะครับ ไม่แจก ไว้มาติดเอง เพราะว่ามันเรืองแสง ฝากติดตามทุกผลงานด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นของปาแล้วก็ของวงแล้วก็ของทุกๆคนเลย ปีนี้ถือว่า on stage บนเวทีน้อยแต่ มีงานให้ทุกคนได้ตื่นเต้นเยอะแยะมากมายซึ่งมีงานที่ เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วย แต่ไม่บอกหรอกว่าเป็นงานอะไรเดี๋ยวทุกคนตกใจ ถ้าทุกคนรู้แล้วทุกคนจะช็อก รักและคิดถึงทุกคนนะครับแวะมาทักทายเฉยๆเดี๋ยวพบเจอกันแน่นอนนะครับ บ๊ายบายนะจ๊ะ